นี่นะเจ้าก็จะเป็นวิวของฮิลตันอยู่ฝั่งนู่นนะเจ้า มีต้นมะพร้าวเยอะมาก นึกว่าเหมือนอยู่ที่ภูเก็ตหรือเปล่า ภูเก็ต สมุย หัวหิน อย่างประมาณเนี้ย <laughs> ถนนหนทางนี่คือแบบ โอเคอะเจ้า มันใหญ่มาก เข้าใจเลยว่าทำไมคนอยู่อเมริกาถึงต้องมีรถ เพราะว่าถ้าบ่มีรถนี่ลำบากมากเลยนะ ดูท่าทาง เพราะมันกว้างใหญ่มากเลยเจ้า ดูถนนหนทางไป ดูดิ ยังกว้างเลย ดู ดู แบบกี่เลนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 เลน แล้วฝั่งนู่นก็จะเป็นแอร์พอร์ตนะเจ้า อ๋อ อันนี้ไง รถสคูลบัส เขาจะเป็นแบบนี้ รถโรงเรียน ก็โอเคอะเจ้า คือแบบอากาศกำลังดีนะเจ้า เห็นเปล่าเนี่ย ป้ายทะเบียนรถเขาเป็นแบบนี้เนาะ เออ ดูคลาสสิกดี น่าฮักใช่ นี่นะเจ้า แอร์พอร์ตในสนามบิน นั่นเครื่องบินกำลังเทคออฟ มีแต่ต้นมะพร้าวเลย เหมือนในภูเก็ตเลย ดูดิ นึกว่าอยู่ภูเก็ตนะเนี่ย <laughs> โอเค สวัสดีเจ้า แค่นี้นะ